พลังสีม่วงของ Anthocyanidin ผลไม้สีม่วงเข้ม ดอกไม้สีแดงสด หรือแม้แต่เมล็ดเล็กๆ ของพืชสมุนไพร ทั้งหมดนี้คือขุมพลังของ Anthocyanidin สารพิเศษที่ธรรมชาติซ่อนเอาไว้ในสีสัน งานวิจัยพบว่า Anthocyanidin มีบทบาทสำคัญในการชะลอโรคแห่งวัย ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ความจำเสื่อม มะเร็ง โรคกระดูก โรคตา ไปจนถึงกลุ่มอาการเมตาบอลิก แม้แต่ภาวะต่อมลูกหมากโตในผู้ชาย ก็อาจได้ประโยชน์จากสารตัวนี้ แล้วมันทำงานอย่างไร Anthocyanidin คือผู้ควบคุมสมดุลภายใน มันกระตุ้นกระบวนการ Autophagy หรือการทำความสะอาดเซลล์ ลดการอักเสบ กดสัญญาณ ROS ที่เป็นเหมือนไฟเผาผลาญเงียบๆในร่างกาย ปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ และยังควบคุมการตายของเซลล์ หรือ Apoptosis ให้เป็นไปอย่างเป็นระเบียบ ความน่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือ Anthocyanidin มีสายพันธุ์ย่อยถึง 6 ชนิดหลัก ทั้ง Peonidin, Delphinidin, Pelargonidin, Cyanidin, Malvidin และ Petunidin แต่ละชนิดมาพร้อมคุณสมบัติที่แตกต่างกันเล็กน้อย รวมพลังกันเป็นโล่ที่ครอบคลุมทั้งระบบ นี่คือเหตุผลว่าทำไม สีม่วง สีแดง สีครามในธรรมชาติ ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับสายตา แต่เป็นสัญญาณบอกเราว่า ในนั้นซ่อนพลังแห่งการชะลอวัย และการปกป้องร่างกายจากโรคเรื้อรังมากมาย ข้อสำคัญ ข้อมูลนี้คือกลไกจากงานวิจัยเชิงชีวโมเลกุล เพื่อความเข้าใจ ไม่ใช่คำแนะนำการรักษาเฉพาะราย หากต้องการใช้สารสกัด Anthocyanidin เสริม ควรอยู่ภายใต้คำแนะนำผู้เชี่ยวชาญ ถ้าคุณอยากฟังเรื่องเล่าพลังสีธรรมชาติแบบนี้ กดติดตามไว้เลยครับ เพราะทุกสีในจานอาหารล้วนมีเรื่องราวซ่อนอยู่